อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคน
สวัสดีครับครู
สวัสดีครับ
อ่าก่อนอื่นเลยครูมาขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ครูชื่อ จาตรีสันติภาพคงยอดนะครับ ตำแหน่งของครูนะครับ เป็นนักเรียนหลักสูตรจากสรฟนะครับ เป็นนักเรียนจากรุ่นหกสองนะครับ
ครับ
อ่าวันนี้ครูจะมา สอนการทำที่พับผ้านะครับ จาก กระดาษลังนะครับ กระดาษลังเนี่ยทั่วไปเลยที่เราไม่ได้ใช้อ่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะ กระดาษลังจาก ที่เรากินเบียร์ครับ
ครับ
ก็กระดาษลังเบียร์กระดาษ
ไม่กิน
ลังอะไรก็ได้ต่างๆ ที่ใส่เสื้อผ้าอะไรต่างๆ เราเอามาทำได้หมดนะครับ อ่ะอย่าอ่ะเรามารู้จักวัสดุอุปกรณ์นะครับ อย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้ กระดาษลังนะครับ กระดาษลัง ครับ กระดาษลังอะไรก็ได้ครับ
มันยังไม่ได้ครับ
ที่สองนะครับ คัตเตอร์ครับคัตเตอร์
มึงต้องบอกพวกกูดิ
คัตเตอร์นะครับ สามนะครับไม้บรรทัดนะครับ
ครับ
บรรทัดสี่นะครับ กรรไกรครับ กรรไกรนะครับ ห้านะครับสกอตเทปครับ ไว้ติดยึด อ่า มาดูการวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เอากระดาษลังมานะครับ ตัด อ่านี่นะกระดาษกระดาษลังนะครับ ตัด ตัดขนาดนะครับ ขนาดเจ็ดสิบสองคูณ ยี่สิบห้า เซนติเมตรจำนวนสองอันนะครับ เราก็ตัดเลยนะครับ เราก็วัดวัดแล้วก็ตัดเลยนะครับไอ้นี่กู วัดมาให้แล้วแล้วก็ ตัดครับ อ่า ตัดนะครับนักเรียนลองมีคัตเตอร์บาดนะครับ อ่า
อืม มาสิ
อ่า แล้วก็ได้อย่างนี้นะครับสองแบ่งขนาด เจ็ดสิบสองคูณยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับจำนวนสองแผ่น เลขอีกอันหนึ่ง ขนาดเจ็ดสิบสองคูณสามสิบห้านะครับ มันจะใหญ่มันจะใหญ่กว่าอันนี้นิดนึงครับ แล้วก็ อันที่สามครับ เดี๋ยวที่สามนะครับ จะเป็นขนาด สามสิบหกคูณยี่สิบห้านะครับจำนวนหนึ่งแผ่น แล้วเราก็ตัดนะครับ ตัดดีๆครับไม่ต้องรีบ
ทำไมอะครับ
นักเรียนเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ครับ ไม่ต้องแก้บอกว่าเพื่อ
อ่านักเรียนขั้นตอนนี้ระวังมีดคัตเตอร์บาดมือนะครับ อ่า โอเคครับ เราจะได้ขนาดเท่านี้นะครับนักเรียน เท่านี้ครับ อ่าจากนั้น เราก็ นำที่ตัดไว้ มาต่อกันครับ โดย ออนที่ มีขนาด สาม เจ็ดเอ้ยผิดจุดเจ็ดสิบสอง คูณสามสิบห้าไว้ตรงกลางนะครับอันใหญ่คืออันใหญ่ที่สุดนะครับ อันใหญ่ที่สุดไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็เอาขนาด เจ็ดสิบสองคูณยี่สิบห้านะครับไว้ข้างๆไว้ข้างๆไว้เป็นปีกมันครับ ปึ๊บ จากนั้นเราก็ใช้สกอตเทปเนี่ยครับติด ติดนะครับ เอาสมมติว่านี่กูติดเสร็จแล้วนะครับ นี่เราจะเอาแบบนี้มาประกบกันนะครับติด แล้วก็นำอันเล็กครับมาตั้งตรงกลางครับนึกนึกออกไหมนักเรียน คิดออกไหม
นึกไม่ออกครับ
ไม่ออกอ๋อ นี่นักเรียนคืออันอันที่ใหญ่อะ ไว้ตรงกลาง
ครับ
แล้วมันจะมีสองอันขนาดเจ็ดสิบสองคูณยี่สิบห้า
ครับ
ไว้ข้างซ้ายข้างขวา
ครับ
ปึ๊บเสร็จแล้วเราสกอตเทปเนี่ยติดตรงกลางติดตรงกลางเพื่อให้มันยึดไว้พับออกได้ แล้วอันเล็กเนี่ยไว้ตรงกลาง ให้มันอยู่แบบนี้ติดซ้ายติดขวาสกอตเทปอ่ะ ให้มันพับเข้ามาในได้อ่ะ เข้าใจไหมให้มันอยู่ลักษณะแบบนี้
ครับ
นี่ นักเรียน อ่านี่มันจะอยู่แบบนี้นักเรียน เนี่ย อันเนี้ย อันกลางนะ อันเนี้ยมันจะเป็นอันกลางแล้วอันอันซ้าย อันข้างซ้ายข้างขวามันเป็นขนาดเจ็ดสิบสองคูณยี่สิบห้านะ
ครับ
เออถึงแล้วตรงกลางเนี่ย มันจะเป็นขนาดสามสิบหกคูณยี่สิบห้านักเรียน มันจะไว้พับเป็นเนี้ย มันสามารถพับได้ เอา มาดูกัน การพับเสื้อนักเรียนเสื้อ เดี๋ยวครูขออนุญาตเอาอุปกรณ์ไว้ข้างๆก่อนนะ อ่าเสื้อดูวิธีการพับเสื้อนะก่อนอื่นเอาเสื้อครูได้เตรียมมาแล้วนะนี่ไม่ได้พับเลยเสื้อนะ เป็นเสื้อแบบนี้เลยอ่ะไม่ได้พับยุ่ยี่
ครับ
เอา
ไม่ได้ซักด้วย
ไม่ได้ซักด้วย อ่ะ ก่อนอื่นเราเอาเสื้อมาคลี่ แล้วก็ แบบนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัด อันนี้เป็นด้านหน้านักเรียน มันเป็นด้านหน้าปึ๊บ เราเอาด้านหน้าคว่ำไว้ปึ๊บ เห็นไหมนักเรียน ปึ๊บเสร็จ เห็นไหม แล้วก็เราจะพับซ้ายพับขวาก็ได้พับที่ข้างเนี้ย พับปึ๊บ พับเสร็จเห็นไหม จะเป็นนั่น พับเสร็จ เดี๋ยวพับซ้ายต่อปึ๊บเสร็จ เดี๋ยวเราพับไอ้นี้ขึ้นมานิดนึง จากนั้นเราก็พับตัวกลางมาเลย ปึ๊บ เห็นไหมนักเรียน มันจะสวยไหม สวยไหมเอาเดี๋ยวกูทำให้อีกดูอีกรอบ
ครับสวยครับสวยครับ
ง่ายเลยนะ นักเรียนงงไหม
ไม่งงครับ
ดูหน้าหน้าตางงๆน่าจะไม่งงนะ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนักเรียนกระดาษลังเนี่ยอย่าไปทิ้งมันเก็บไว้ ขายก็ได้ได้ตังค์ เอามาทำ สิ่งประดิษฐ์ได้เยอะแยะ อ้าว นี่นะ เสื้อออกด้านหน้าคว่ำลง คว่ำลงเสร็จปุ๊บ แต่งดีๆให้มันเข้าตรงกลาง ถ้ามันยาวเกินก็พับแขนนิดนึง ปุ๊บแล้วเราพับขวา พับซ้าย แล้วอันบนน่ะที่เนี่ย ที่อันเรียกเราพับมาปุ๊บ เห็นไหมมันจะอยู่ตรงกลางพอดีเลย มันจะสวยเห็นไหม สวยไหม เราไม่ต้องเสียเวลาด้วย เห็นไหม
เวลา
เข้าใจไหม
ครับครับ
นักเรียนยังงงตรงไหนไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ไปหน้าที่หรอก
ขั้นตอนให้นักเรียนตั้ง
อ่ะต่อไปนะครับ
เป็นขั้นตอน
เป็นขั้นตอนครูทำนักเรียนบอกนะครับ
ครับ
เอาขั้นตอนที่หนึ่งยังไงนักเรียน
ขั้นตอนที่หนึ่ง ตัดกระดาษ
ตัดกระดาษนะแล้วก็
ตัดกระดาษลังให้เป็นสามขนาด
อ่าโอเคตัดกระดาษล้างนักเรียนเตอร์ตัด ให้เป็นสามขนาดนะ
อ่า
มีขนาดเท่าไหร่นักเรียน
ขนาด เจ็ดสิบสองคูณสามสิบห้าครับ
เจ็ดสองจำนวนกี่แผ่น
จำนวนสามแผ่นครับ
โอเค จำนวนกี่แผ่น
สองแผ่นครับ
เออจำนวนสองแผ่นนักเรียน นี่นะครูตัดให้
เจ็ดสิบสองคูณสามสิบห้าจำนวนสองแผ่นนะครับผม
นี่นะ นี่ขนาดสามสิบสองคูณ ยี่สิบห้า สองแผ่นนะสองแผ่น แล้วอีกแผ่นหนึ่งอ่ะ เป็นขนาดอะไร
สามสิบหกคูณยี่สิบห้าครับ
อ่าสามสิบหกคูณยี่สิบห้านะนี่นะ มันจะโตกว่า โตกว่าอัน เจ็ดสิบสองคูณยี่สิบห้านะ จะโตกว่า ปึ๊บแล้วก็อันเล็กอีกอันหนึ่งขนาดเท่าไหร่นักเรียน ขนาดเท่าไหร่นักเรียน
สามสิบหกคูณยี่สิบห้าครับ
อ่าใช่สามสิบหกคูณยี่สิบห้า
ติดตามนะ
อย่าตัดนะ ปึ๊บตัด
อุ้ย
ปึ๊บระวังคัตเตอร์นักเรียนนักเรียน นี่นะได้แล้วนะ อ่ะพอตัดเสร็จต่อไป
ขั้นตอนที่สองทำไง ขั้นตอนที่สองทำไง
เอาขั้นตอนที่สองทำอะไรนักเรียน
เอากระดาษลังมาต่อกันครับ
เอา เอากระดาษลังที่ตัดไว้โดยนำแผ่นที่ใหญ่กว่าไว้ตรงกลาง
อ่า นี่นะเป็นใหญ่กว่านะ
ครับ
ไปตรงกลางปุ๊บ
ครับแล้วก็
แล้วต่อไปอ่ะ
ใส่เมนตี้ครับปีกซ้ายครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เอาต่อต่อ นักเรียน
วางเอาติดวางติดต่อกัน
วางไว้ติดต่อกันครับ
เออนำ
ได้เป็นแผ่นใหญ่ครับ
ใช่
แล้วนำ
สกอตเทป
เทปใสครับ
เทปเทปใสมาติด
เออสกอตเทปก็ได้นักเรียนไม่จำเป็นต้องเทปใส
ครับผม
นี่นะ แล้วทำไงอ่ะ ติด
ติด
ติดครับ
ติดนะ ติดปุ๊บโดยเว้นระยะห่างอย่ามันชิดกันเกิน เนี่ยอย่าให้มันชิด อย่าให้มันชิดกันแบบนี้เกินนะอย่ามันชิดไปนะมันจะมันจะพับไม่ได้
ครับ
มันต้องให้ห่างนิดนึงอ่า กูจะติดให้ดูนะ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าโอเคนักเรียนติด อ่าแล้วเราเอาคัตเตอร์นะตัด ปึ๊บ ปึ๊บ
ทำไมต่อ
แล้วก็พับ พับไปส่วนที่เกินอ่ะเข้าไปแล้วเราติด ติดด้านตรงกันข้ามด้วยนะนักเรียน
ติดด้านหลังด้วยครับผม
ใช่ อ้าวติด โอเค ตัดปุ๊บใช้คัตเตอร์หรือใช้กรรไกรก็ได้นะ
ครับ แล้วก็ติดอีกฝั่งหนึ่งครับติดฝั่งนี้ด้วย
โอเคใช่ติดฝั่งนู้นด้วย ติดสองอันเลย นี่
ปึ๊บ
ระวังมีคัตเตอร์นักเรียนนะ ระวังมันบาด โอเคนักเรียน
ด้านหลังด้วยครับผม
ใช่ใช่ใช่อย่าลืมอย่าลืม
ใช่
ปัญหานักเรียน
หาไม่เจอ
ใช่ เพราะเทปมันใส มันหายากนักเรียน
แต่ว่าครูโง่นะครับครูไม่ยอม เหลือไว้สักหน่อยครับ
กูก็ลืมนักเรียน
ผมก็ว่าครูโง่ครับ
กูไม่โง่หรอก เอา สอดลิ้นด้วยโอเค นักเรียนมาง่ายนะครับ อ๋อติดอันนี้ติดหลังนะ
ครับ
เนี่ย ไป ปึ๊บ
ขั้นตอนต่อไป
เอาขั้นตอนต่อไปยังไงนักเรียน
เอา
เอาแผ่น
แผ่นเล็ก
แผ่นเล็ก
แผ่นเล็กแผ่นสั้นเอามา
ขนาดอะไร จะได้ไหม
สามสิบหกจุด ยี่ห้าครับ
เออสามสิบหกจุดยี่ห้า
มาติดไว้ตรงกลางเอามาติดไว้ตรงกลางครับ
อยู่ตรงกลาง
ครับ
เนี่ยปัญหาของครูนักเรียน ปกติมันใส่ไง
แม่ดีแต่มันย่องเงี้ยไม่เดี๋ยวครับ
โอเคกูเจอแล้วนักเรียน ติดนะ อันนี้มันติดแนวขวางนักเรียน ปึ๊บดูดีมันจะเบี้ยวนะนักเรียน นักเรียนติดไม่ดีมันจะ พับไม่ได้นักเรียน
เรื่องเรื่องอะไรไม่ได้ดีงาน
ติดเลยนักเรียนนั้นไม่ต้องเป็นไรอ่ามันจะเลียวไปนั่นแหละ เขาเรียกว่า
นี่ไงเบี้ยมันอะไรที่ต่าง ย่องเงี้ยเม็ด
กูมีปัญหากับโคเทปจังนักเรียน อ่าเสร็จพลิกมาเลยพลิกมาปึ๊บ ติดฝั่งนี้ ใช่นักเรียน ติดไป
เอามันเบี้ยมันเบี้ยมันจะได้ไม่ยัง เออ
ติดไปเรียน จะพับได้แบบนี้นักเรียน จะพับได้แบบนี้นักเรียนติดนะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะ อ่ะ
ไม่ติดเลยติดแล้ว
ต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนนักเรียนทำนักเรียนนักเรียนบอกนะบอกนะครับ
ครับ
อ่ะชิ้นงานนี้มันเป็นชิ้นงานใหญ่นะครับ ครูแนะนำ ให้
นักเรียนทำด้วยกัน
นักเรียนทำด้วยกันนะครับ มันจะได้ ไม่ลำบาก เอา ลองลอง
นี่นะครับบอกว่ามีติดต่อ
เอาขั้นตอนแรกยังไงนักเรียน
ขั้นตอนที่หนึ่งตัดกระดาษ
อ๋อ
เป็นสามส่วน
อ่า
ตัดกระดาษเป็นสามส่วน
อ่าตัดระวังมีดคัตเตอร์นะนักเรียน เออช่วยกันช่วยกันช่วยกันจับ เออ โอเค จากนั้นแล้วก็ยังไงต่อ เมื่อได้ขนาด
ได้ขนาดแล้วเอาพลาสเตอร์เอ้ยเทปใสมาติดครับ
อ่าโอเคเทปใส
เอาที่ใส่มาติดต่อกันครับ
โอเค นักเรียน นักเรียนอย่าติดเยอะนะ ไม่ใช่ไม่ดีหรอกแต่เปลืองครูไว้สอนคนอื่นต่อ
ติด ทั้งสองฝั่งนะครับ
อ่า
ใช่ไหมครับครู
ใช่ใช่ใช่ อย่าลืมอย่าลืมถ้าติดฝั่งเดียวมันจะไม่อยู่นะนักเรียน เออช่วยกัน อย่าเบี้ยวนะ อ่าระวังคัตเตอร์ด้วยนักเรียนมือเพื่อนนะ กูไม่อยากไปส่งโรงพยาบาลนะ
ทำไมไม่เป็นเรานะ
อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งโอเค เว้นระยะห่างด้วยนักเรียน อ่ามันจะได้พับได้ อ่าช่วยกันช่วยกัน ระวังคัตเตอร์นะระวังคัตเตอร์ ดีมากนักเรียนดีมากฝั่งนู้นด้วย
ขั้นตอนที่สองเสร็จแล้วครับ
อ่า กันนี้กันนี้ขั้นตอนที่ทำยังไงต่อ
ขั้นตอนที่สาม
ขั้นตอนที่สองเอา
เอาแผ่นมาติดไว้
การ เอาแผ่นเล็กที่สุดมาติดไว้ตรงกลางครับ
อ่า
เพื่อเป็นการพับครับ
อ่า การติดการติดยังไงการติด
ติดแนวขวางนะครับ
อ่า อ่า
และอีกด้านหนึ่งครับ
อ่าสีด้านหนึ่งนักเรียน โอเค
ครูอย่ามายุ่งนะผมทำเองนะครู
อ่า
ได้ไหมครับครู
ดี ดีมากนักเรียนถือว่าดีนักเรียน
แอนเสร็จสิ้นครับ
อืมถือว่านักเรียนเข้าใจนะครับ ที่ที่จานที่ที่ อันนี้มันจะมีไว้พับนะครับนักเรียน เออ นักเรียนดีมาก อ่ะ ต่อไปนักเรียน ในเมื่อนักเรียนจะเข้าใจแล้ว ต่อไปครูจะให้ นักเรียนทำทำไปเลยนะไม่ต้องบอกกันตอน เดี๋ยวครูจะดูการควบคุมดูการปฏิบัติ เอาเริ่มเลยเริ่มทำเลย ตัดก่อน
เดี๋ยวนะระวังมีด
อ่า อันนี้นักเรียนวัดไว้แล้วใช่ไหม
ครับ
โอเค ระวังคัตเตอร์นักเรียน
ตั้งเดียวกัน
ดูมือเพื่อนด้วยนะ
ไม่ใช่อะไรอันนี้อันนี้เราจะต้องทำอันนี้เราตัดอันนี้อันนี้ มันยังไม่พูดนะทดลองพับเสื้อ
อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมนักเรียน อ่า ระวังคัตเตอร์นะเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับครู
ต่อไปครูจะให้นักเรียนทดลองพับเสื้อดูว่ามันใช้ได้งานได้จริงหรือเปล่าเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงนักเรียน
ติดครับนักเรียน
เออ
ตั้ง
อ่าใช่ถ้ามันเกินเราก็พับมันนิดนึง ปึ๊บ
ทำว่าทำได้กับกูละ
อืม โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ได้แล้วกู
เออดูดิ
น่าจะเสร็จแล้ว
อ่า
ได้ได้ไหมกู
สวยโอเคนักเรียนถือว่าเข้าใจ ต่อไป ครูจะมาสรุปให้ฟัง ว่ามีอะไรบ้าง ชิ้นส่วนต่อ เอา นักเรียนนั่งก่อนนั่งก่อน เอาครูมาสรุปให้นักเรียนนะ อ่ะ เริ่มแรกเลย วัสดุอุปกรณ์นะ นี่ กระดาษลัง ที่ขาดไม่ได้นะกระดาษลังพระเอกเลยนะพระเอก อ่ะไม้บรรทัด ไม้บรรทัด คัตเตอร์หรือกรรไกรก็ได้นักเรียน แล้วก็จากนั้น เราก็ตัดใส่กระดาษลัง
บอกไปเรื่อยๆการบอกไปเรื่อยๆ
ให้ตามขนาด ตามขนาด ทั้งหมดมีสามขนาดนักเรียน จากนั้นเราก็เอามาต่อด้วยกัน ต่อเสร็จ ต่อเสร็จมันจะเป็นในลักษณะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่า จะเป็นลักษณะนี้นักเรียนนะ อ่า พับได้นะ แล้วก็ ทดลองสุดท้ายทดลองว่ามันปฏิบัติงานได้จริงหรือเปล่า ทดลองเลยนักเรียน ปึ๊บ พับ พับ อ่า
อ่า อ่า
มันใช้งานได้จริงนักเรียน
ครับ
อ่า สำหรับครู มาสอนเท่านี้สำหรับวันนี้ผมครับ